สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่กองเคหาสน์นางคอยนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าเป็นซีนเปิดเรื่องสนุกมากดูจากนี่ มันมีเรื่องวุ่นวายแน่นอน แล้วก็เขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะ ตามไปดูกันค่ะ
ละครเคหาสน์นางคอยถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้เส้นทางบันเทิงเก็บภาพบรรยากาศฉากเริ่มเรื่องมาอุ่นเครื่อง ฉากนี้นักแสดงรวมตัวกันบนรถทัวร์มุ่งหน้าสู่เคหาสน์นางคอย แต่ระหว่างทางก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นเสมอ เมื่อมีแก๊งโจรมาปล้นระหว่างทาง รถทัวร์เบรกแรงขนาดนี้ผู้โดยสารก็ต้องล้มลุกคลุกคลานสิคะ
โดยออกไปนะแต่ว่า
ออกไปนะนี่เป็นนอกนายมีสิทธิ์อะไรมาแตะเนื้อต้องตัวฉัน
โอ๊ตรัตทีและแบมแบมณสมนล้มไปอยู่กับพื้น เบื้องหลังพื้นที่แคบมากทำให้ถ่ายทำค่อนข้างลำบาก สาวพิ้งค์พลอยปภาวดีก็มารับเคราะห์ถูกปล้นเหมือนกัน ส่วนพระเอกบูมกิดก้องเก๊กหล่ออยู่นานกว่าจะมาช่วย จึงโดนแซวไปหนึ่งทีค่ะ
เขารอเราอยู่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ผมก็รอจนตาบวมไปเลย
แว่นแว่นโนใส่งั้นเหรอ
เดี๋ยวดั้งเป็นรอย
อ๋อ
ใช่เขานัดสิบโมงให้ผมมาเช้าได้ไง
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่เคหาสน์นางคอยใช่ไหม
ใช่
ใช่เราไปเจอกับเจ้าที่ครับเจ้าใช้คำว่าเจ้าที่เหรอใช่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ก็ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าด้วยชายมันร้อนแล้วมันก็แคบแล้วเราก็ต้องอยู่กันหลาย ๆ คนอะไรอย่างนี้
เขาไปทำเหตุการณ์อะไรบนรถ
บนรถอ๋อ
เออ
คือ ปัญหาหลักๆมันคือ ล้อยางมันแตกอ่ามันก็เลยทำให้แบบว่านะเราเซมาทับกัน อืมใช่
เซไปเซมา อุ้ย เอ้า มีซีนหวานๆเฉย
อ่า
เออ
ใช่นี่เอาจริงๆความยากเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อยู่ในที่แคบๆแล้วมันร้อนอย่างเดียวนะแต่ดูคอสตูมเขาวันนี้คือไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนมันก็บังทุกกล้องหมดเลย
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายต่างจากตอนนี้เราก็จะมีโจรด้วยอะไรด้วยแล้วก็จะมีอ่าตอนนี้ยังไม่เห็นพระเอกใช่ไหมเดี๋ยวตอนหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพระเอกตัวจริงจะมาใช่กว่า
ใช่ ต้องมาทีหลังต้องมาทีหลัง
กว่าจะมาเนี่ยจะหกโมงเย็นแล้ว
ติดตามภาพบรรยากาศในละครเคหาสน์นางคอยได้ทางข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ